พุทธชาติ นับครั้งสุดท้ายค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน คุณดำค่ะ คุณดำตองแปดค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นับหนึ่งค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นับสองค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ที่คุณดำค่ะ นับครั้งสุดท้ายค่ะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ เลขนี้น่าจะแตะแสนได้ไม่ยากนะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ถ้าไม่มีจะขายค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน คุณพุทธค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนค่ะ แสนเดียวค่ะ อยู่ที่คุณกอฟฟี่ค่ะ หนึ่งแสนบาทแล้วจ้า คุณกอฟฟี่ค่ะ นับหนึ่งค่ะ แสนเดียวแสนหนึ่งพันค่ะ แสนหนึ่งพันคุณเต้ค่ะ แสนหนึ่งพันนับหนึ่งค่ะ แสนหนึ่งพันนับสองค่ะ แสนสองพันค่ะ คุณดำค่ะ แสนสองพันนับหนึ่งค่ะ ดูท่าจะยังไม่หยุดยั้งค่ะ แสนสองพันนับหนึ่งค่ะ แสนสองพันนับสองค่ะ และแสนสองพันนับครั้งสุดท้ายเพราะนี่คือสิบแปด สิบแปดนะคะ แสนสองพันมีใครจะต่อไหมคะ นับครั้งสุดท้ายค่ะ แสนสองพันไม่มีขายนะคะ แสนสองพันอยู่ที่คุณดำนับครั้งสุดท้ายขายคุณดำนะคะ แสนสองพันไม่มีแล้วชัวร์นะคะ ถ้ามีต้องมาไวนะคะ แสนสองพันอยู่ที่คุณดำตองแปดนับครั้งสุดท้ายค่ะนับ อ่านั่นไงแสนสี่พันนะคะเฮือกสุดท้ายพอดีนะคะแสนสี่พันค่ะอยู่ที่คุณพุทธชาติค่ะนับหนึ่งค่ะแสนสี่พันค่ะที่คุณพุทธชาติค่ะนับสองจ้าและแสนสี่พันอยู่ที่คุณพุทธชาติแสนห้าพันค่ะนับหนึ่งค่ะแสนห้าพันค่ะนับสองค่ะแสนห้าพันที่คุณดำค่ะแสนห้าพันเป็นคุณดำค่ะแสนเจ็ดพันที่คุณพุทธชาติค่ะนับหนึ่งค่ะแสนเจ็ดพันที่คุณพุทธชาติค่ะนับสองค่ะและแสนเจ็ดพันที่คุณพุทธชาตินับครั้งสุดท้ายค่ะแสนแปดพันคุณดำค่ะแสนแปดพันนับหนึ่งค่ะแสนแปดพันนับสองค่ะและแสนแปดพันนับครั้งสุดท้ายที่คุณดำแปดแปดแปดค่ะแสนแปดพันนับครั้งสุดท้ายที่คุณดำค่ะนับครั้งสุดท้ายเกียร์นะคะที่คุณดำค่ะแสนแปดพันบาทแสนหนึ่งหมื่นคุณพุทธชาติค่ะแสนหมื่นนับหนึ่งค่ะแสนหมื่นนับสองค่ะแสนหนึ่งหมื่นบาทที่คุณพุทธชาตินับครั้งสุดท้ายค่ะแสนหมื่นนับครั้งสุดท้ายคุณพุทธชาติค่ะเป็นคุณพุทธชาติค่ะแสนหนึ่งหมื่นบาทที่คุณพุทธชาติค่ะแสนหมื่นหนึ่งค่ะคุณดำค่ะแสนหมื่นหนึ่งนับหนึ่งค่ะแสนหมื่นหนึ่งนับสองค่ะและแสนหมื่นหนึ่งพันบาทอยู่ที่คุณดำ นับครั้งสุดท้ายที่คุณดำค่ะแสนหมื่นสองอ่าหมื่นหนึ่งพันบาทนะคะนับครั้งสุดท้ายค่ะแสนหมื่นสามพันบาทค่ะนับหนึ่งค่ะแสนหมื่นสามพันบาทบอกแล้วนะคะเลขนี้เลขสวยจริงๆนะคะเลขสิบแปด สิบแปดอ่านก็ง่ายจำก็คล่องนะคะเลขนี้แสนหนึ่งหมื่นสามพันค่ะนับสองค่ะและแสนหมื่นสามค่ะแสนหมื่นสี่คุณดำค่ะแสนหมื่นสี่นับหนึ่งค่ะแสนหมื่นสี่นับสองค่ะและแสนหมื่นสี่พันบาทนับครั้งสุดท้ายที่คุณดำค่ะแสนหมื่นสี่พันบาทค่ะนับครั้งสุดท้ายนะคะคุณแสนนี่น่ารักจังเลยสืบเรื่องอุดรมาให้ตลอดเลยนะคะแสนหมื่นสี่พันบาทนับครั้งสุดท้ายน้องรักนับครั้งสุดท้ายค่ะอยู่ที่คุณดำค่ะแสนหมื่นสี่พันบาทนะ นับสามค่ะ โอเคไหมเรียบร้อยได้ไปนะคะสิบแปด สิบแปดค่ะจบไปในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ